สวัสดีครับ วันนี้ผมมาตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนสปริงคลัตช์สดๆเลยนะครับ หน้างานนะครับ ตัดอยู่ดีๆก็สปริงคลัตช์ขาดครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เปลี่ยนแป๊บเดียวครับ พอดีตัดไปโดนตอครับ กระแทกเข้าไป ขาดเลยครับ นี่ครับ จากปกตินะครับ นี่คือสปริงคลัตช์3ขานะครับ ที่ผมซื้อมาเป็นตัวสีทองนะครับ มันจะอ่อนกว่าตัวสีดำที่ติดกับคลัตช์มานะครับ เนี่ยครับ จะดีกว่าตัวสีดำครับ จะยืดไวกว่าครับ อ่อนกว่า เรามาเปลี่ยนสดๆหน้างานเลยครับ ตัดอยู่ดีขาด นี่ครับที่มันขาดตัวนี้ครับ ขาดตัวหนึ่ง แล้วก็แค่เอานี่ครับมันจะมี ด้าน สั้นกับด้านยาวครับ ตัวเนี้ยจะเป็นทางสั้นครับ นี่เป็นทางยาวครับ แล้วทางสั้นครับเกี่ยว กับตัวนี้ นี่ครับ เกี่ยวเข้าไป อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ งัดกับ เกี่ยวนะครับ เกี่ยวแล้วก็ เกี่ยวกับหัวน็อตนะครับ แล้วก็งัดเข้าไป นี่ครับ หลุด มันหลุดครับ เดี๋ยว เข้าแล้วครับ มันจะเข้าสนิทอย่างนี้ครับ นี่ครับ วิธีการเปลี่ยนสปริงคลัตช์ง่ายๆครับ เปลี่ยนหน้างานสดๆนะครับ หลังจากที่ตัดไป ได้ประมาณ1ชั่วโมงครับ ขาด ไปโดนตอครับ ปุ๊บเดียวเลยครับ รู้สึกว่ามันขาด นะต้องขอจบ วิธีการ เปลี่ยนสปริงคลัตช์ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เปลี่ยนสดๆร้อนๆหน้างานเลยครับ ต้องขอตัวทำงาน ต่อนะครับ เดี๋ยวขอประกอบก่อนครับ ประกอบเสร็จก็จะตัดต่อเลยครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ มีเยอะครับ หลากหลายวิธีการซ่อม ไม่ว่าจะ เป็น งานซ่อมอะไรต่างๆครับ รอดูกันได้นะครับ สวัสดีครับ